ยังไงสเปียร์ชุบแบบด่วนทันใจเน่ลูกแรกลูกแรกจากน้องปลื้มโดอันด้าเนตมาสิบสี่ damage อีกลูกหนึ่งซ้อนไม่ถึงครับผมไม่ถึงลูกนี้เรียบร้อยสองสองนอกจากก๊อตแมวครับผมสเปียร์และลำบู
心は進化するよもっともっとそうそんなんじゃやだねそんなんじゃまだ私のこと見ててねずっとずっと
มากเกินไปเหมือนกันแล้วคลิปแต่หน้าของดาบยิงลงไปนี่มีไฟใส่ก่อนพีไฟใส่ไปยังไม่เจอครับคนสุดท้ายหลังต้นไม้ซ้ายมือยังไงต่อ
โอ้โหแล้วไม่ได้มี option เหลือนะคะเหลือแต่ smoke เท่านั้นค่ะต้องยิงใจเข้ามาแล้วตรงนี้ถือว่าสวยงามไอ้นี่มันน็อกในส่วนของชิงบอลไปได้แล้วเก็บแต้มอยู่มาได้ตรงบริเวณนี้เดินหน้าเข้ามากันต่อเนี่ยสองคนเรียกรวมเพื่อนกันมาคริสตี้กับเอ็กตี้แล้วเพียงจริงเข้าไปตรงนั้นเสิร์ฟ damage ใส่ไม่ได้อยู่ว่านี่แบนเจอร์แล้วเพียงพีไฟเข้าตัวแล้วแม่นแม่นเรียบร้อยปิดงานในส่วนของ
มึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิไอ้ฝึกมึงเข้าไปดิ
ได้ไก่ไปแล้วเสียงพี่น้ำเมื่อสักครู่นี้ลั่นมาเหมือนกันสปาร์กิ้งยังไง
เข้าไปแบบเนียนๆ
ชิไปก่อนด้านนอกมาเอ็ดดี้คุมโซนนี้อยู่ครับไฟ
ไหล
หนึ่งไก่วะ
อย่า
ชาวบ้านชาวบ้าน
ปล่อยเพลินเพลินอย่าเพลินเพลิน
ว่ามาละหนึ่งไก่กูดูทรงมาละ
ไก่ชัวร์
ได้โซนโคตรดีไอ้สัส
เซตเนตเรียบร้อยเอ็ดดี้ปิด
ต้องได้แล้ว
อย่าโดนน็อกพอเว้ยไอ้เหี้ยไปแจมเขาได้
ไม่มันแจมได้รัวๆเลยตอนเนี้ยไม่มีไม่มีใครยุ่งกับโซนตัวเองแล้ว
สามคน
เดี๋ยวรอฆ่ากิมบี้ทีหลังแค่นั้นแหละจบ
หนึ่งฮะ
ที่เหลือก็ยิงยิงมั่วซั่วได้หมดแล้วตอนนี้ไม่มีใครยุ่งแล้ว
ตรงนี้โคเน็กซี่
ถ้าถ้าถ้าเห็น เอ ดับเบิลยู จริง เอฟ ดับเบิลยู ก่อน
เอ้ยเกินไปป่ะน้อง แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเฮ้ยกู
ชอบยิงชอบยิงคนแก่
เออแก่จะลงโลงอยู่แล้ว
ใช่เหรอแล้วทำไมยังไม่ลงเลย
เรียบร้อย เค บี ไอ เกม
หนังเหนียวดิ
สี่ไปโดยเอ็ดดี้ครับผมแล้วเดินหน้าต่อ
เชีย
เดินหน้าต่อคิลเลอร์แมชชีนรออยู่นะทีมลิควิดครับแบบนี้ต้องเช็คให้ดีนะ ระวังนะครับผมค่อยๆเล่นครับสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์ครับเปอร์เซ็นต์แชมป์สูงมากๆครับขออนุญาตไม่บอกแล้ว
เชียร์จะแชมป์ว่ะ
นะครับแหม
ทำไมฮะ
แชมป์อยู่แล้ว
ตึงนะฮะ
แชมป์อยู่
ก๊อตแมวมาครับเอ็ดดี้
สามสี่นะเว้ยน้อง
ตัวสำคัญคลิปเนี่ยเดี๋ยวเขาต้อง
นี่พี่ตัดให้ด้วย
เออ
ใช่ฮะ
บุรีรัมย์เดินหน้าต่อ
ไปเพื่อนคลิปเพื่อนลุยนอนฮะรอฮะตรงนี้ วงลงมาล่างทีหนึ่งนะผมว่าน่าจะบันเทิงอยู่ครับลากมาแล้วออกมาขวาขวานิดนึง
นะ
ทางตะวันออกเฉียงใต้
แถวบ้านเราเลย
อ๋อแต่เขามีเรื่องผิดใจกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่หว่า
บอกว่าแกเห็นนะ
ที่ที่เรียวไทม์ไปทวงเงินคาเมลอนวันนั้นกูอยู่ที่สภา
เรื่องแล้วก็แล้วก็มีเรื่องหนึ่งด้วยผมไปถามเดี๋ยวทำมาเขาเคยไปไถปูนคาเมลอน
กูอยู่ที่สภาวันนั้นเลยไอ้ที่คนที่คนที่แบบว่าไปเข้าคาเมลอนมันติดเงินเรียวไทม์อยู่แล้วเรียวไทม์พูดว่าถ้ามึงไม่จ่ายกูจะตีมึงแล้วมึงจะเอาแก๊งมึงมาตีด้วยก็ได้
ลูกเนี่ยผมว่าบันเทิง
กูจำได้เออกูจำได้เลยวันนั้นกูอยู่ในเหตุการณ์
ใช่เหรอ พี่หมึกขึ้นรถพี่หมึก
ไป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 
เออไปเถอะไป
บางคนก็ไม่เหลือแล้วด้วยนะ
ชาวบ้านงานของเราเว้ย
เออตามสืบตามสืบ
อย่างแน่นะคนมา
งานแก๊งเฮ้ยงานแก๊งอีกสามนาที
เออว่ะ
เที่ยวทิปอีเรียบร้อยโนด้าเปิดหัวมาก่อน
ไปแรงเขียวไปแรงเขียวพวกมึงอ่ะ
ครับเดินมาแบบนี้ยังไงสเปียร์ชุบแบบด่วนทันใจเน่ลูกแรกลูกแรกจากน้องปลื้มโนด้าเนตมาสิบสี่ damage อีกลูกหนึ่งซ้อนไม่ถึงครับผมไม่ถึงลูกนี้เรียบร้อยสองสองนอกจากก๊อตแมวครับผมสเปียร์และลำบูเอาละครับผมแม่นิติบุคคลน่าจะมาแน่นอนแล้วผมนี้ยังไงต่อไหลมา อ่าครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์มาแล้วเหลือแค่เลนบาร์คนเดียวออกขวามาแบบนี้ดีครับไปเจอทิ้งก่อนแล้วไปใส่มายังไงต่อ
ยังไงก็แชมป์ยังไงก็แชมป์
น็อกไปเหมือนกันก๊อตแมวไปทางด้านของสเปียร์เกมไปแล้วเหลือยังไงครับสามหนึ่งหนึ่งครับผมที่ยังยืนอยู่ครับ
แชมป์แน่นอน
นะตรงนี้บอกนักภาคเนี่ยไม่ใช่
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping.
ตรงนี้เซตเน็ตไปก่อน
ฟิล์มมันดำฟิล์มมันดำกำลังกลับไป
เซตน้อยเล่นบาไปเคลียร์คลิปเออนั่นแหละมุมนั้น
ยิงดิ
แล้วคือกูลืมแฟนตัวเอง
เอาเรียบหมุนเรียบร้อยไปหาทีมที่ควีนจบอันดับสามไปแล้วรู้แบบนี้รู้ครับผมเหลือห้าไลฟ์ในเกม
ไม่เอาเลย
อยู่ในเกม
ฟิล์มมันดำโลท่า
แจ้งสปอร์ตตำแหน่งมาแล้วที่เรียบร้อยยังไงครับโคเนซี่เอาชัวร์ดีกว่าสโมกไปชุบเพื่อนกันก่อนเอ็ดดี้รอฮะรอฮะไม่จำเป็นต้องรีบระวังระเบิดระเบิดเขาเยอะระวังด้วยเลนบาร์ระเบิดเยอะ
โอ้โห
แห่มาแห่มาไทยกำลังจะแชมป์
ทำสี่ทุ่ม
เหลืออยู่สองเพียงสปูสโม
ฮะอะไรนะ
เขาก็ทำทองเหมือนกันทำสี่ทุ่ม
หรอของเขาทำเสร็จอะสี่ทุ่มน้องไปซ้อม
ไปตามสโมกครับนึกว่าอยู่ในสโมกมาแล้ว เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับของก๊อตแมวเล็งมาพีไฟเล็งมาพีไฟอยู่ต้นขวาต้องระวังต้นขวาต้องระวังครับก๊อตแมวก๊อตแมวยังไงโนอาด้าถ้าเป้ารอดูที่ปลายสโมกอยู่ด้านขวาสุดเลยโนอาด้าจะรู้หรือเปล่าเล่นบาร์เล่นบาร์นั่งอีกถึงรอบยังไม่มีใครไม่มีปัญหาการจะระเบิดระเบิดไปไหนปาไปซ้ายก๊อตแมวขึ้นมาซ้ายจริงๆ
เฮ้ยเออ
ด้าปิดงานบุรีรัมย์ครับผม
มาแล้วเว้ย
โอ้มาแล้วทุกคนสำหรับไก่แรกเนี่ยของประเทศไทยเราอยู่กับทางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอี
น้องๆมาแล้วเว้ย
มาแล้วจ้านะฮะ